บทที่ 4 การเขียนข้อเสนอโครงการ หัวข้อในการนำเสนอจะมีทั้งหมด 4 หัวข้อนะคะ หัวข้อที่ 1 โครงการคืออะไร หัวข้อที่ 2 ส่วนประกอบการจัดทำข้อเสนอโครงการ หัวข้อที่ 3 หัวข้อสำคัญในการจัดทำข้อเสนอโครงการ และประสิทธิภาพและประสิทธิผลของโครงการ โครงการคืออะไร โครงการก็คือกลุ่มกิจกรรมที่จัดให้มีขึ้นเป็นครั้งคราว มีระยะเวลากำหนดที่แน่นอน มีองค์ประกอบหรือกิจกรรมหลายอย่าง และมีความซับซ้อน มีลักษณะเฉพาะแล้วก็มีขอบเขตจำกัด เช่น ระยะเวลา ทรัพยากร งบประมาณ ผู้เกี่ยวข้อง แต่ละคนจะมีบทบาทหน้าที่ที่แตกต่างกันออกไป และมีกิจกรรมเชื่อมโยงต่อเนื่องกัน มีเป้าหมายที่ชัดเจน และมีผลงานเมื่อเกิด สิ้นสุดโครงการนะคะ สำหรับการบริหารโครงการที่ดีจะต้องดำเนินให้เป็นกิจกรรม แล้วก็กำหนดตามระยะเวลาที่เราตั้งไว้ แล้วก็อยู่ในงบประมาณด้วยนะคะ และที่สำคัญก็คือผลลัพธ์ที่ได้ต้องตรงตามที่เราต้องการ ตรงไปตามวัตถุประสงค์ สำหรับส่วนประกอบของการจัดทำข้อเสนอโครงการนะคะ จะมี 8 หัวข้อด้วยกัน หัวข้อที่ 1 เราต้องระบุปัญหาและความต้องการ หัวข้อที่ 2 รวบรวมข้อมูล หัวข้อที่ 3 วิเคราะห์ปัญหา หัวข้อที่ 4 จัดลำดับความสำคัญของปัญหาและคัดเลือกปัญหา หัวข้อที่ 5 วิเคราะห์สาเหตุ หัวข้อที่ 6 กำหนดวัตถุประสงค์เป้าหมาย หัวข้อที่ 7 กำหนดกิจกรรมทรัพยากร และหัวข้อที่ 8 วางโครงการ สำหรับแบบฟอร์มการเขียนข้อเสนอโครงการนะคะ จะมีทั้งหมด 11 หัวข้อด้วยกัน ได้แก่ ชื่อโครงการ ผู้รับผิดชอบโครงการ หลักการและเหตุผล วัตถุประสงค์ เป้าหมายตัวชี้วัดความสำเร็จ ผลผลิตและผลลัพธ์ วิธีการดำเนินการ ระยะเวลาการดำเนินการ งบประมาณ แล้วก็หน่วยงานที่ให้การสนับสนุน การประมวลผลและประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะคะ รวมไปถึงผลกระทบที่เกิดขึ้น หัวข้อสำคัญในการจัดทำข้อเสนอโครงการประกอบไปด้วยชื่อโครงการ ชื่อโครงการเนี่ย ควรที่จะมีคำสำคัญ แล้วก็สะท้อนให้เห็นถึงความต้องการผลผลิต ผลลัพธ์หรือเป้าหมาย ผู้รับผิดชอบโครงการต้องระบุ รายชื่อคณะบุคคลที่อยู่หมายเลขโทรศัพท์ หลักการแล้วก็เหตุผลนะคะ จะต้องบอกถึงสภาพปัจจุบันของปัญหา ความต้องการ การเปลี่ยนแปลงที่พึงประสงค์ โครงการจะสามารถแก้ปัญหาตอบสนองความต้องการได้ไหม จะดีกว่าวิธีการเดิมที่ใช้อยู่หรือไม่อย่างไร ส่วนของวัตถุประสงค์นะคะ เราก็ต้องพิจารณาถึงว่าวัตถุประสงค์ที่เราตั้งไว้เนี่ยจะบรรลุภายในตามระยะเวลาขอบเขตของโครงการที่เรากำหนดไหม จะมีวัตถุประสงค์ไม่เกิน 1-3 ข้อนะคะ เช่นเราตั้งไว้ว่าเราจะไปพัฒนา โรงเรียนอะไรให้มันดีขึ้นนะคะ ข้อที่ 2 ก็คือประเมินความพึงพอใจ อันนี้ก็คือมี 2 วัตถุประสงค์ย่อยนะคะ ส่วนเป้าหมายและตัวชี้วัดของความสำเร็จของโครงการนะคะ เราจะต้องมีการกำหนดเป้าหมายหรือดัชนีวัดผลสำเร็จ ของงานที่เกิดขึ้นส่งผลให้บรรลุวัตถุประสงค์ที่เราตั้งไว้นะคะ จากการดำเนินกิจกรรมต่างๆของโครงการ กลุ่มเป้าหมายพื้นที่ดำเนินการนะคะ เราต้องระบุว่า ผลกระทบที่เกิดขึ้นมีใครได้รับผลกระทบบ้างอย่างไรนะคะก่อให้เกิดรายได้ชุมชนดีขึ้นอย่างนี้เป็นต้นนะคะสำหรับกิจกรรมวิธีดำเนินการนะคะ ก็คือ เราจะ ทำกิจกรรมให้บรรลุวัตถุประสงค์แล้วก็เป้าหมายที่กำหนดมีแผนการดำเนินการอย่างไร กำหนดแผนงานระหว่างการดำเนินการทำกิจกรรมของโครงการ แล้วก็ต้องดูว่าต้องใช้เงินมาจากที่ไหนอย่างไรบ้างนะคะ ส่วนผลประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะคะ ก็คือจากการดำเนินโครงการผลกระทบ ลักษณะของโครงการที่ดีก็คือเราจะต้องมีการแก้ปัญหา ในสิ่งที่เราจะพัฒนา เป็นประโยชน์แล้วก็ให้ผลที่คุ้มค่านะคะ ส่วนรายละเอียดเนื้อหาสาระเนี่ยเราก็ต้อง ระบุเฉพาะเจาะจงไปเลยว่าโครงการที่เราทำขึ้น มีวัตถุประสงค์อะไรมีเป้าหมายอย่างไร แล้วก็มีวิธีการดำเนินการอย่างไร ระยะเวลาดำเนินการนานเท่าไหร่นะคะ ระบุช่วงระยะเวลาให้ชัดเจน มีงบประมาณแหล่งที่มาที่ไหน ใครเป็นผู้รับผิดชอบโครงการ แล้วก็ประสานงานกับใครนะคะ เมื่อเสร็จสิ้นโครงการแล้วผลประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับอะไรบ้าง ส่วนรายละเอียดของโครงการเนี่ยจะต้องบอกวัตถุประสงค์ให้สอดคล้องกับหลักการแล้วก็เหตุผล โครงการที่เริ่มขึ้นนะคะ จะต้องตอบสนอง นโยบายระดับจังหวัด หรือนโยบายส่วนรวมของประเทศก่อให้เกิดการพัฒนาทั้งเฉพาะส่วน การพัฒนาโดยรวมส่วนของประเทศ แก้ปัญหาให้เกิดขึ้นได้ตรงจุดตรงประเด็น รายละเอียดของโครงการมีแนวทางให้ผู้อื่นสามารถที่จะดำเนินการตามโครงการเดิมเราต่อได้นะคะ มีการต่อยอดจากโครงการเดิม หรือเป็นโครงการที่สามารถประเมินผลได้นะคะ ส่วนประสิทธิภาพและประสิทธิผลของโครงการนะคะ จะขึ้นอยู่กับผลผลิต output และ ผลลัพธ์ outcome รวมไปถึงผลกระทบด้วยนะคะ ก่อให้เกิดความยั่งยืนแล้วก็ความพอเพียง สำหรับผลผลิตหรือ Output นะคะ ก็จะเกิดขึ้นจากการที่เราเนี่ยดำเนินโครงการกิจกรรมเสร็จสิ้นแล้ว เช่น เราวัดคุณภาพของนักเรียน เราวัดสมรรถนะของผู้เรียน หรือผู้เรียนที่จบการศึกษา ผู้เรียนผ่านการฝึกอบรม ได้รับบทความ ได้รับการตีพิมพ์ ได้ทฤษฎีใหม่ ได้นิทาน2ภาษา หรือว่าได้เทคโนโลยีหรือนวัตกรรม อันนี้จะเป็น output นะคะ ส่วน outcome ก็คือผลที่ต่อยอดจากผลผลิตหรือ output ก็คือเป็นผลระยะยาวนะคะ มีจุดหมายปลายทางที่เกิดขึ้นชัดเจนนะคะ รวมไปถึงผลกระทบที่ได้จากการพัฒนาผลผลิต แล้วก็ก่อให้เกิดผลลัพธ์หรือสังคมที่มีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใดนะคะ ส่วนผลผลิตที่เป็นตัวที่มันวัดได้แต่ละกิจกรรมนะคะ เราจะวัดจากการที่สิ้นสุดการกระทำกิจกรรมนั้นๆนะคะ แล้วก็จะมีผลประโยชน์จาก Product ที่มีระยะเวลาช่วงระยะเวลา 6 เดือน หรือว่ามีสิ้นสุดปีการศึกษานะคะ เราก็จะมาวัดผลประโยชน์ที่ได้รับอีกครั้งหนึ่งก็คือมีการติดตามผลนั่นเองนะคะ ส่วนตัวอย่างนะคะของผลผลิต เช่น ทฤษฎีทรัพยากรมนุษย์แบบใหม่ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือบริษัทญี่ปุ่นในประเทศไทยเนี่ยนำทฤษฎีใหม่ไปใช้บริหารคนในองค์กร ผลกระทบที่เกิดขึ้นนะคะ พนักงานไทยที่ทำงานบริษัทญี่ปุ่น พัฒนาทักษะการทำงานเป็นทีม จนสามารถขายสินค้าได้มากขึ้น 50% อันนี้ก็คือจะเห็นความแตกต่างของผลลัพธ์และผลกระทบอย่างชัดเจนนะคะ เพราะว่าผลลัพธ์เนี่ยเราสามารถที่จะตอบวัตถุประสงค์ที่วัดได้นะคะ ส่วนผลกระทบนะคะที่เกิดขึ้นนะคะ ก็คือมันจะมีการต่อยอดหรือคาดการณ์ไปข้างหน้านะคะ ข้อควรคำนึงถึงในการจัดทำข้อเสนอโครงการก็คือจะต้องสอดคล้องกับหลักเกณฑ์เงื่อนไขของหน่วยงานที่ผู้พิจารณาโครงการได้พิจารณาขึ้นนะคะ มีการสนับสนุนให้องค์กรเอกชน ชุมชน ประชาชน ได้รับผลประโยชน์ผลกระทบเข้ามามีส่วนร่วมในการคิดการทำแล้วก็มีความสอดคล้องสัมพันธ์กับโครงการกับหน่วยงานอื่นๆในพื้นที่นะคะ ส่วนตัวอย่างนะคะ ยกตัวอย่างเช่นโครงการเถ้าแก่น้อยฉลาดรู้เรื่องเงิน เราจะอบรมให้เยาวชนเนี่ยมีความรู้ความเข้าใจหลักพื้นฐานของเศรษฐศาสตร์นะคะ ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องทดลองเขียนแผนและดำเนินธุรกิจจริง อย่างยกตัวอย่างเช่น โครงการ Art for All ก็จะใช้ศิลปะเป็นสื่อเชื่อมประสานความคิดสร้างสรรค์ ให้สอดแทรกคุณธรรมนะคะ เข้ากับผู้พิการทุกประเภท อันนี้ก็คือ จะเป็นตัวอย่างของการตั้งชื่อโครงการให้มันสอดคล้องกับ การเชื่อมโยงแนวคิดของเรานะคะ รวมไปถึง โครงการจะเกิดขึ้นโดยใช้แนวคิดเชิงบวกนะคะ แล้วก็เป็นไปโดยสุภาพ ส่วนหลักการแล้วก็เหตุผลนะคะ เราจะประเมินสถานการณ์แท้จริงที่เกิดขึ้นในอยู่ปัจจุบัน ยกตัวอย่างเช่นนะคะ เขาก็จะกล่าวถึง สภาพปัจจุบันปัญหาสังคมไทยเป็นอย่างไร มีการ ต้องพัฒนาในทิศทางไหนนะคะ ขาดความรู้ความเข้าใจในเรื่องอะไร เราก็จะพัฒนาในตรงประเด็นจุดนั้นนะคะ ส่วนวัตถุประสงค์นะคะ เขาก็จะให้ความรู้ ความเข้าใจหรือว่าเสริมสร้างทักษะผู้ประกอบการเยาวชน อันนี้คือโครงการเถ้าแก่น้อยฉลาดรู้เรื่องเงินนะคะ เพราะฉะนั้น ก็จะมีการแสดงความรับผิดชอบต่อสังคมด้วยนะคะ อันนี้ก็คือวัตถุประสงค์อย่างคร่าวๆนะคะ ส่วนตัวอย่างของกลุ่มเป้าหมายนะคะ เขาก็จะระบุลงไปเลยว่าเป็นนักเรียนในระดับมัธยมศึกษาตอนปลายม.4 ถึงม.6 ที่มีการเรียนไม่ต่ำกว่า 2.0 แล้วก็เป็นสมาชิกชมรมเถ้าแก่น้อย อันนี้ก็คือ จะเป็นตัวอย่างของกลุ่มเป้าหมายในการคัดเลือกนะคะ ส่วนแผนงานนะคะ เราก็ต้องระบุนะคะ ช่วงระยะเวลาเริ่มต้นจากเดือนไหนถึงเดือนไหน แล้วมีกิจกรรมอะไรที่เราต้อง ทำในโครงการนี้บ้างนะคะ แล้วก็สรุปบทเรียน จากนั้นเราต้องเขียนรายละเอียดของคณะทำงานบทบาทหน้าที่ของแต่ละคนนะคะ ฝ่ายบริหารฝ่ายการเงินฝ่ายผลิตฝ่ายตลาดประชาสัมพันธ์ มี การทำกิจกรรมหรือว่ามีการทำแผนงานอะไรบ้างนะคะ ส่วนการประเมินผลนะคะ เราก็ต้องดูว่าการประเมินผลเนี่ยเป็นรูปธรรมไหม มีวัตถุประสงค์ไหม แล้วก็ เป็นไปในทิศทางใดบ้างนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ผู้เข้าร่วมโครงการเนี่ยก็คือประเมินหลังจากการอบรมใช้สเกล 1-5 แต่ประเมินการสัมภาษณ์ด้วยเชิงลึกนะคะ แล้วก็จะดูว่ากลุ่มเป้าหมายที่เราจะไปสัมภาษณ์เนี่ยเป็นใครนะคะ ประเมินผลจากการที่เรามีการจดบันทึกข้อมูล หรือว่าประเมินผลด้วยการจัดประชุมสรุปบทเรียน อันนี้ก็คือมันจะเห็นเป็นรูปธรรมนะคะ จากนั้นนะคะเราประสาน ความร่วมมือกับหน่วยงานอื่นไหมนะคะ เราก็ต้องระบุความร่วมมือของหน่วยงานให้ชัดเจนว่าสอดคล้องกับโครงการเราอย่างไร มีระดับการควบคุมความสำเร็จ หรือว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นเป็นอย่างไรนะคะ ก็ให้ความสำคัญกับ กลุ่มบุคคล นั้นๆที่มีส่วนร่วมกับโครงการเราด้วยนะคะ แล้วก็งบประมาณการเงินนะคะ ต้องระบุการเงินให้ชัดเจนนะคะ ควรวางแผนงบประมาณ ทั้งหมด โดยระบุเป็นกิจกรรมย่อยๆนะคะ เพื่อที่จะประมาณค่าใช้จ่ายได้นะคะ แล้วก็ต้องมีการระดมขอทุนส่วนหนึ่งจากผู้ให้การสนับสนุนทุนนะคะ เราก็จะได้มีงบประมาณในการทำโครงการเพิ่มมากขึ้นนะคะ อันนี้ก็คือตัวอย่างแผนการเงินนะคะ ก็ต้องระบุรายการ แล้วก็จำนวนเงินโดยการแตกตัวคูณ ยกตัวอย่างเช่น จะแบ่งเป็นหมวดค่าตอบแทน หมวดค่าใช้สอย หมวดค่าวัสดุนะคะ เราก็ต้องแบ่งว่าค่าตอบแทนวิทยากรจำนวนกี่คน ชั่วโมงละกี่บาท กี่วัน ก็คือจะต้องมีการแตกตัวคูณให้เห็น แล้วก็รวมเป็นจำนวนตัวเงินนะคะ การจัดเอกสารรายงานโครงการนะคะ เราจะจัดโดยการที่เราจะต้องมีการทำหนังสือราชการภายนอกภายในเพื่อส่งถึงผู้ที่เกี่ยวข้อง ทั้ง ใน องค์กรแล้วก็นอกองค์กรด้วยนะคะ เราก็เลยต้องทำ เอกสารทางราชการขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นการพิมพ์หนังสือราชการเนี่ย เราก็ต้องมีการกำหนดตราครุฑนะคะ แล้วก็กำหนดขนาดกระดาษ เป็น A4 มีการพิมพ์ส่วนหัวเรื่องนะคะ ก็ที่อว ก็จะเป็น ที่อยู่ของมหาวิทยาลัยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นที่อยู่ของคณะนะคะ ตามด้วยมหาวิทยาลัยที่อยู่ของมหาวิทยาลัย กำหนดระยะขอบกระดาษนะคะ เป็นขนาด A4 โดยมี บนล่างซ้ายขวาขนาดเท่านี้นะคะ แล้วก็จะมีระยะห่างระหว่างบรรทัดด้วยเนาะ ห่าง6 point มีการพิมพ์เนื้อหารายละเอียด แล้วก็มีการพิมพ์คำลงท้ายนะคะ ส่วนการกำหนด ส่วนหัวเรื่องนะคะ แล้วก็กำหนดขนาดเป็น 28 เซนนะคะ ขนาดตัวอักษร 28 แล้วก็จะมีการเลือกเมนูในการสร้างซองจดหมายนะคะ จาก ผู้รับจดหมายภายนอกนะคะ ก็จะมีไฟล์ Excel ให้ที่อยู่ใน เอกสาร e-learning นะคะ จะมีไฟล์ Excel เพื่อที่จะเลือกให้เราเนี่ย สร้างรายชื่อผู้ติดต่อนะคะ แล้วก็ อันนี้ก็คือตัวอย่างของไฟล์ Excel นะคะ ดาวน์โหลดมาแล้วก็ใช้เมนูของ Select Recipient นะคะ Use an existing list นะคะ จะอยู่ที่เมนูของ Mailing นะคะ เลือกขึ้นมานะคะ แล้วเราก็แทรก field จากนั้นก็ดูผลลัพธ์นะคะ ตามจำนวนรายการที่ ได้สร้างเอาไว้นะคะ อันนี้ก็คือตัวอย่างของผลลัพธ์ของการสร้างซองจดหมายนะคะ สำหรับโปสเตอร์นะคะ เดี๋ยวจะทำในโปรแกรม Canva เดี๋ยวอาจารย์จะสอนทำอีกครั้งหนึ่งนะคะ กำหนดการส่งงานก็คือเราจะต้องเขียนข้อเสนอโครงการให้ครบทั้ง 13 ข้อนะคะ แล้วก็จัดเอกสารโครงการให้สวยงาม แล้วก็พิมพ์หนังสือราชการภายนอกภายใน แล้วก็ทำโปสเตอร์ประชาสัมพันธ์ด้วยค่ะ กำหนดส่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ จะเป็นสัปดาห์หน้านะคะ ก็คือ สัปดาห์ของวันที่ 13 กุมภานะคะ